ยินดีต้อนรับเข้าสู่ วันนี้มิโดมาทำอะไรครับ
บุญ
วันนี้มิโดอยู่ที่ หลวงพ่อเนียม วิ่งหนีพ่อแล้ว <coughs> หลวงปู่เนียมนะฮะ นี่อันนี้เป็นเอามาฝากเพื่อนๆ พระคาถา วัดน้อยหลวงพ่อเนียม มิโดยังไม่มีอะไรจะพูดกับเพื่อนๆก็ ไม่เป็นไรคุณพ่อพูดไปละ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันสามวัด นี่วันนี้
รอบุญกับลุงบูมก่อน
ไปแล้วไปที่รถแล้ว
วันนี้วัดแรก
ไปไป ไปด้วยกันนั่งรถนู้นก็ได้แต่ว่าไม่ชอบนั่งกับหมา งั้นมิโดไปกับแม่ปะ
หมาบังบังวิวหมาบังวิว
มิโดไปนั่งกับแม่ปะ
อยู่ที่ไหนครับเนี่ย คุณมิโด
วัด สังโฆสิตาราม อย่ามือจับพื้นนะ
น้องช่วย เองได้หนูมีภารกิจ ปีนเขาเองโดยที่ ไม่มีใครช่วยโอ้ย โอ้ยช่วย ต้อง ช้า
มิโดมากราบหลวงพ่อก่อนแล้วลูก มิโดครับ
แล้วมันเป็นสภาพ ไหนคุณพ่อ มันก็มี หนูอยากปีนเขาสนุกดี เอ๊ะเชียบ
ถ่ายหลัง
กราบหรือยังลูกกราบพระหรือยัง
แล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ ไม่กราบลา
มือ สาธ
ถู
ุ มันเล่นอ่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MidoWorld ของเล่น ไม่ใช่ MidoWorld ฉันต้องหาก <laughs> วันนี้เราจะมารีวิวของเล่นสองอย่างนะครับ ก็คือ spinner รูป เนตรวงแหวนนะ กับโยโย่ โยโย่ฝึกหัดนะครับ
เดี๋ยวทีละคลิปทีครับลูก เอาหนูเอาทีละอันครับ เริ่มเริ่มต้นจากเอา spinner ก่อนก็ได้
แค่แนะนำครับ
โอเค โอเค
spinner ครับมันมีท่ารับด้วยครับนี่
นี่
นี่ปาได้ด้วย
อ๋อ
หมุนก่อนแล้วค่อยปานะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่เหมือนดาวกระจายวงจักร
อืม
ขั้นที่สอง
ไหนลองเล่าซิว่าเล่นยังไงได้บ้างเล่นให้ดูหน่อยครับ
สามารถเล่นเล่นอย่างนี้ได้นะครับ เล่นแบบสลับนิ้ว นะ อย่าง ต้องระวังมากเลยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะโดนมือแล้วมันจะหยุดอย่างเงี้ย นะ
อืม
สลับมือก็ได้นะ แบบนี้หนูทำผมทำไม่เป็น นี่นี่ไง
อืม
มันก็มีท่าทรงตัวนะครับนี้ หมุน กลับได้แล้วก็ปล่อยอย่างนี้ โอเคป่ะ เข้าใจยัง
อ๋อ อันนี้ อันนี้เรียกการทรงตัวใช่ไหม
ใช่ครับการทรงตัวของลูกข่าง
ใช่ ถ้า ถ้า ถ้าเป็น spinner ที่มันเป็นของแท้เหมือนที่เจ้าของร้านเขาบอกนะเขามันก็จะ spin ได้นิ่งๆ ถูกไหม ไม่แกว่งไปแกว่งมา
โอ้ยเมื่อกี้มันมันโดนนิ้วผมหลายครั้งเลยครับ
ไหนนะ
มันโดนนิ้วผมหลายครั้งมาก
เหรอ
โอ้โห เอียงลงเองอัตโนมัติ ขนาดอยู่นิ่งๆนะเนี่ย
เหรอ
ใช่ โอเคครับ เรามาต่อกันที่ลูกข่างบ้างครับ ลูกข่างโครงสร้างของลูกข่างก็จะมี รู้ไหม อะไรรู้ไหม
มีอะไรครับ
เหล็กทาสีทองนั่นเอง สีทองเห็นป่ะเนี่ย
เป็นชุบสีทองเหรอ
เห็นเนาะ ใช่ครับชุบสีทองข้างในก็เป็นเหล็กนะ
เป็นเหล็กหรือเป็นสแตนเลสเนาะ
นี่เห็น สีคล้ายๆเหล็กเลยเนาะ นี่นี่นี่
อืม แล้วไงต่อ ข้างในมันมีลูกปืนใช่ไหมมันถึงได้หมุนได้อย่างเงี้ย
ใช่ครับ มีลูกปืนแม้จะ หมุนแน่นเท่าไหร่ ก็รับไหวครับ
อืมต้องหมุนให้แน่นๆแล้วมันก็
จะหมุนได้นาน
ใช่ มันจะควงได้นานนั่นเอง ไหนควงควงให้ดูสิ
โอ้ ควง โอ้ย โอ้ยเมื่อกี้ยังมาหน่อย ยาฮู เย้ตื้อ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  หู
อืม
โอเคนะครับผมเราจะมา balance ชี้กลางนะก้อยนะครับ ข้างนี้ก่อนนะ โอ้ คือชี้ นิ้วไหนทำได้นานสุดชนะนะครับ ต้องเป็นข้างนี้ อ้านิ้ว นิ้ว ชี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ balance นิ้วกลางอะลองดูข้างนี้ก่อน อุ้ยได้นานเลยเก๋
ค้างไว้หน่อยสิค้าง
เก๋อยู่นะ
ค้างไว้ให้ดูนานๆหน่อยค้างไว้เอาทำไม
นิ้วกลางเก๋นะแต่เมื่อกี้เก๋มากเลย
ยัง ยังไม่ค่อยนานเท่าไหร่เท่าที่คุณพ่อดูลองใหม่สิอ่าลอง balance ไว้
นาน
อ๋อมันหยุดมันหยุดซะก่อนหนูต้องเอาชูขึ้นให้มันสูงๆนิดนึงเพราะว่าถ้างอลงมันจะฟันกับมือตัวเองแล้วก็หยุดไงครับ ได้อยู่นะ ในหมุนยังไงครับมันเป็นท่าอะไรมั่งอะ
มันมีท่าหมุนนิ้วเดียวด้วย
ท่าหมุนนิ้วเดียว
ช้าๆค่อยหมุน
ไหน
ช้าๆค่อยหมุนช้าๆค่อยหมุน ช้าๆค่อยหมุนนะครับไม่งั้น จับจังหวะไม่ทันนี่นะครับ
อืม
ให้หมุนมือเดียวนิ้วเดียว
ไหนอะที่ว่าจะทรงตัวยังไม่ได้ทรงตัวเลยครับ
เย้จึ๊บ ปุ๊บ จุ๊บ เอ้ย เออนิ้วนางมันถนัดตั้งแค่นิ้วกลางครับ โอ้ แล้วนิ้วกลาง เนี่ย เนี่ยปล่อยแล้วลงเลย
ไหนทรงตัวให้เพื่อนๆดูหน่อยสักนิ้วหนึ่งเอานิ้วเอานิ้วที่ถนัดนิ้วกลางก็ได้แต่ว่าอ่าใช้มือที่ถนัดด้วยอ่าโอเค
นิ้วกลางก็ได้นะครับ
ว้าว
โม มันขยับนิ้วกระดานหมุนได้ด้วย
อื
เก่งบ้าล่ะแล้วมันไม่ล้มด้วย
ม เก่งจังเลย
อย่างนี้ด้วย อย่างนี้ก็ได้นะ ใครเบื่อก็เล่นกับมือ ใครไม่เบื่อก็เล่นกับมือก็อย่ามาทำทำตามนะครับผมเล่นกับมือเยอะแล้ว นะ ชอบเล่น
ไหนทำยังไง
spinner ในวงแหวนเนี่ย นี่ผมมี ท่าหยิบด้วยนะนี่อย่างนี้ นี่ดู มันมี ท่าจับนะครับ นี่ นี่นี่นี่ นะครับ นี่ อันนี้ใช้เฉพาะเวลาจะบุกถาเข้าตาในวงแหวนเนี่ย นี่ นี่เรียบร้อย นี่วงแหวน นี่แน่ คราวนี้ก็สามารถใช้อิสระ เพื่อนๆที่ดูมันอย่าลืมนิ่งด้วยนะครับ อย่าลืมนิ่งด้วยนะครับ นะ โอ้ อ่ะ ถ้าผมมอง
อ่านต่อสิครับ
ผมก็โตเหมือนกันนะครับ แล้วเวลามันมีท่าไม้ตาย งี้ด้วย สรุงจักแล้วก็จะวงจักกิ้วตุ่ม <laughs> แล้วกระจายวงจัก โอเคครับแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ MidoWorld Channel นะครับปิ้ววันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับตื้อดื้อดื้อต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 ุ่ม